ปู่ขุนนะครับ ปู่ขุน ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 4 นะครับ 9 กับ 4 9 กับ 4 เด้อนะครับ 9 กับ 4 บ่มีตัวเด่น จับคู่ 07 23 34 37 63 83 90 เน้นที่ 39 กับ 63 นะครับ เลข 3 ตัว 063 083 423 234 เน้น 2 หางคือ 063 กับ 234 เลข 4 ตัว 2063 2083 2423 2234 นะครับ ปู่เน้นในวงกลมให้ 2063 2234 นี่คือของปู่ขุน แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ ต่อไปเจพระราม 2 กทม. หรือกรุงเทพฯ พุ้นนะพี่น้องเอฟซี ส่งมาด่วนนะครับ ทั่วสารทิศกันนะครับ บ่แม่นที่ว่ามานั่งเว้าออกคนเดียว เขียนออกคนเดียวนะครับ พี่น้อง มีที่มากันทั้งนั้นนะครับ ให้พี่น้องเข้าใจเด้อครับเด้อนะครับ มีที่มานะครับ เอา ฉะนั้นแล้ว เจพระราม 2 ให้วิ่งบนล่าง 4 กับ 6 นะครับ 4 กับ 6 เด่นท่อกัน จับคู่ งวดนี้ให้มาสี่คู่นะครับ งวดที่แล้วให้มาหกหรือแปดคู่ประมาณนี้ เอา 06 24 26 46 นะครับ เน้นที่ 06 กับ 24 ตัวกัน 66 88 89 นะครับ แคปหน้าจอให้ทันนะพี่น้องเอฟซี อ่านช้าลงไปหน้อยหนึ่งนะครับ พี่น้องเอฟซี มื้อนี้นะครับ เซียนวาปีปทุมนะครับ เซียนวาปีปทุม ให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 นะครับ เด่นท่อกัน เด่น 8 เด่น 9 จับคู่ 84 85 89 94 95 98 74 75 78 นะครับ เน้นอยู่สี่คู่ 85 89 95 75 นะครับ ส่วนเลขสามตัวก็ 689 975 785 นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอา มื้อนี้พ่อแหล่พารวยจะเป็นพระเอกในช่องกันอีกบ่นะฮะ พ่อแหล่พารวย พ่อแหล่คนนอนนา ประทานโทษครับผม <laughs> พ่อแหล่คนนอนนา วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 4 เด่นที่ 9 นะครับ เด่นที่ 9 จับคู่ 79 89 09 74 84 04 เน้นที่ 09 กับ 84 นะครับพี่น้อง ตัวนี้การอันตรายนะครับผม 79 กับ 89 นี่ครับ ให้พี่น้องจัดกันโลดนะ ตามใจชอบ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม อ่ะต่อไป อาจารย์ชมพู่คืออชมพู่นี่แหละครับ อันนี้ก็เลขมาจากกทมคือกันนะครับบ่แม่นที่ว่าเขียนโมโมนะครับ เขียนโดเล่กัน ฉะนั้นถ้าบ่มีข้อมูลก็ลงบ่ได้นะครับพี่น้อง FC เข้าใจเนาะครับเนาะเอาไป วิ่งรูดบนล่าง9กับ5นะเด่น5เด่น9จับคู่8 9 8 5 9 9 9 5 0 9 0 5เน้น2คู่คือ99กับ05นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับอชมพู่นะครับ ต่อไปปู578นะครับ ปู578วิ่งรูดบนล่างนะครับ อันนี้ก็เรียกวิธีมาคือมีตัวตนแกได้ขึ้นไปท้ายถ้ำอยู่ว่ามันโมเมนะครับ วิ่ง5กับ6เด่นที่5ที่6นะครับ จับคู่ให้4คู่52 53 62 63บ่มีตัวเน้นปูกันเบิ้ลไว้00 99 33เลขเด่นของปู6กับ0นะครับอ่ะต่อไปหนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยางนะครับ วิ่งรูดบนล่าง8กับ9เด่นที่9อ่ะเมื่อนี้ชนกันนะครับ จับคู่88 89 08เอา89 98นะครับ ไปกลับนะพี่น้อง FC อันตรายที่สุดตัวนี้ให้เน้นนะครับพี่น้องเด้อถ้าชอบถ้าบ่ชอบก็ผ่าน99 09นี่ครับ ของหนุ่มสวนยางแตกบนแตกล่างงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้จะแตกกันอีกบ่เน้น98กับ08นะครับเอาเซียนปากน้ำต่อไปเซียนปากน้ำวิ่งรูดบนล่าง9กับ1เด่นที่1นะครับ97 98 99 17 18 19เน้นที่18กับ19วาสันนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ ต่อไปปู07ปู07วิ่งบนเป็นบนวิ่งล่างเป็นล่าง บนวิ่ง0จับคู่05 04 03 14 15 13นะครับส่วนล่างให้วิ่ง6มี6 5 6 4 6 3 7 5 7 4 7 3บ่มีตัวเน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างปูกัน77กับ66นะครับปู07เอาอันนี้แม่แหละอันนี้ก็มีที่มามีตัวตนนะครับนะเด็กไทยเด็กลาวของเพิ่นมีนะครับ มีตัวตนนะครับบ่มันแยกล่างนะครับ ถ้าแอดแยกร่างได้แล้วบ่พี่น้อง FC แอดจะแยกร่างจัก 20 ร่าง 30 ร่างพุ้นล่ะพี่น้อง ให้ซอยกันหาเงินให้มันรวยเป็นแสนๆ ล้านโลดพี่น้อง ฉะนั้นแยกร่างบ่ได้นะครับ เลขมีที่มา คือมีที่มามีตัวตนนะครับ ให้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 8 นะครับ 62 89 15 64 84 16 69 80 17 เน้นสองคู่ 89 กับ 64 นี่คือของแม่แหล่พารวย ถ้าบ่นี่ก็ไปเบิ่งในช่องเพิ่นนะครับ ต่อไปเซียนอำเภอเพ็ญนะครับ เซียนอำเภอเพ็ญที่พี่น้องรอคอยกัน บนล่าง 9 กับ 2 เด่นที่ 9 จับคู่ 94 81 97 90 นะครับ 24 2 23 10 26 29 เน้นที่สองหางคือ 97 กับ 29 นะครับ ต่อไปบ่าวแหลมนะ บ่าวแหลม บ่าวแหลมนี่ก็มีตัวตนนะครับ แจ้งให้ทราบกันนะครับ ถ้าบ่มั่นใจก็ไปเบิ่งในช่องของบ่าวแหลมก็ได้ แต่อย่าลืมช่องแอดเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 จับคู่ 69 60 61 นะครับ 79 70 71 นะครับ บ่าวแหลมมั่นใจคือ 61 ตัวเดียวนะครับ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้ สุดท้าย ปู่โคราช วิ่งบนเป็นบน วิ่งล่างเป็นล่าง บนให้วิ่ง 9 จับคู่ 69 25 6 06 24 16 23 บ่มีตัวเน้น ล่างให้วิ่ง 0 06 07 02 96 94 93 บ่มีตัวเน้น บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่ 14 อาจารย์ มีไผแหน่ เอา หนึ่ง ปู่โคราช สอง บ่าวแหลม สาม เซียนอเพ็ญ สี่ แม่แหล่พารวย ห้า ปู่ 07 หก เซียนปากน้ำ เจ็ด หนุ่มสวนยาง แปด ปู่ 578 เก้า อาจารย์ชมพู่ 10 พ่อแหล่คนนอนนา 12 เซียนวาปีปทุม 13 เจพระราม 2 13 <laughs> 12 แล้วพี่น้อง โอ้ย ลืมไปนะครับ ปู่ขุน 14 เซียนนาดีนะครับ อ่ะ 14 อาจารย์ดัง เมื่อเบิ่งเลขวิ่งที่ชนกันตัวใด นะครับ อ่ะเลขวิ่งมาแรง นะครับ อ่ะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งชนมาแรงงวดนี้ นะครับ มาแรงบนล่าง นะครับบนล่างนะครับบนล่างเด้อ พอปักหลักนะครับ บนล่าง เลขวิ่งชนกันมาแรงบนล่าง จวดนะครับ เอาจวดจัดฟาดเบิ่มเลยพี่น้อง FC มาเด่นสุดๆงวดนี้ คือ9นะครับ9มาอันดับที่2ก็คือ6อันดับที่3นะครับก็คือ8อันดับที่4คือ4เอาไป4ตัว ตามลำดับลงไป นะครับให้เบิ้ง4ตัว บ่แม่นสิให้เอาเบิด นะพี่น้อง แอดเคยย้ำสม่ำเสมออย่าพากันปึก ให้ชอบตัวใดเอาตัวใดตัวหนึ่งหรือแค่2ตัวเท่านั้น เอามาเบิ้งเด่นกันที่นี่ เลขวิ่งที่ชนกันมากที่สุด มีอยู่9แต้ม9อาจารย์ที่ชนกันเกือ9นะครับ9ดี10ดีคือว่าหั่นละ รองลงมาคือ5คือ6 5แต้ม5อาจารย์ที่ชน ส่วน8ก็4ส่วน4คือ3ตามระดับลงไปเด็กวิ่งที่ชนกัน นะครับ ให้พี่น้องวิ่งกันได้นี่ก็ได้พี่น้อง แอดสรุปไป3งวดแล้วพี่น้องวิ่งกันได้นั่นเข้ากัน เขาเต็มๆเลยพี่น้องที่จะวิ่ง96 98 94 68 64 84อิหยังก็ว่ากันไป เอาเด่นสรุปแล้วนะครับเด่น ไปหลายนาทีแล้วพี่น้อง FC เด่นงวดนี้ วันที่13คือวันจันทร์ เด่นสุดๆ9นะครับ ตัวรอง ส่วนตัวรองสอนชี้ลงมา รองมีรองอยู่3ตัว คือตัวรองท่านชอบตัวรองก็เอาตัวรอง นะครับ นี่ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ ท่านชอบ999ชอบ696ชอบ898ชอบ494บ่มันสิให้เอาเบิดทุกตัว นะครับ ก็คือจังฉลาดกันอยู่เนาะ จากนั้นการเล่นการเอาก็ต้องมีพลิกแพลงกันนิดนึงนะครับ พี่น้องจะบอกกัน ถึงจะมีโชคจะลาภ จะได้เงินได้ทองบ่แม่นแถวเบิด ไม่มีแต่ขาดทุนกันทั้งนั้นล่ะค่ะผู้ใดปึก เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้ ขอให้เฮงรวยๆกัน สรุป14อาจารย์เลขวิ่งชนกันตัวเดียวคือ9ครับผม